อ้าว นั่นปอนนี่
อ้าวก้อย
ปอน ปอนแฟนเก่าเธอเหรอ
ใช่ ที่แต่ก่อนเคยอยู่บ้านนอกอะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ สภาพแบบนี้ ยังมีปัญญาเข้ามาอยู่ในเมืองได้
นั่นแฟนใหม่เธอเหรอปอน แหม เลิกกับฉันไปทั้งทีแทนที่จะหาได้ดีกว่าฉัน นี่อะไรอ่ะสภาพอย่างกับป้า
อ๋อ หรือว่าแก ก่อผู้หญิงกินเหรอวะ
ฉันจะเป็นใครมันก็ไม่เกี่ยวกับพวกเธอ หัดมีมารยาทกันนิดนึง
นี่แกกล้าเมินฉันเหรอ
ทำไมจะไม่กล้า หน้าเธอไม่ได้เหมือนแม่ฉันสักหน่อย
ปากดีนะ แล้วส่งไปเขวร้านมะม่วงซะเลย
พอพอพอเข้าบ้านกันเถอะ เราเพิ่งย้ายมาใหม่นะ
คนเมื่อกี้ แฟนเก่าแกเหรอปอน
อืม ใช่ คนที่ผมบอกพี่ไง ว่าที่เขาหนีไปแต่งงานกับคนอื่นอะ
ดีแล้วที่ไม่เอาคนแบบนี้มาร่วมวงตระกูลอะ
สงสัยตอนนั้นเขาเห็นว่าผมจนละมั้ง
อย่างน้อยความจนมันก็ช่วยคัดคนออกจากชีวิตเราได้นะ
อืม ก็จริง แต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้วแหละ
ดีแล้ว คบเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักก็พอละ
อ้าว ปอนอยู่หรือเปล่าอ่ะ พอดีฉันทำกับข้าวที่ปอนชอบมาฝาก
อยู่ในบ้านอ่ะ เดี๋ยวฉันบอกเขาให้นะว่าเธอฝากมา
แต่กับข้าวเนี่ย ฉันทำให้ปอนคนเดียว คนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ไง ฉันกับปอนอยู่บ้านเดียวกัน ปกติมีอะไรเราก็แชร์กันตลอด
ฉันเข้าใจดีเลยแหละ เพราะเมื่อก่อนตอนที่ปอนคบกับฉัน เขาก็ดูแลใส่ใจฉันมากๆเหมือนกัน
ก็ดีแล้วนี่ แต่ก็อย่างว่า อดีต ก็คืออดีต
อดีตแล้วไง พรุ่งนี้อาจจะเป็นปัจจุบันก็ได้
ไม่หรอก เพราะว่าปอนเขาชอบมองอะไรสูงๆอะ
แหม มั่นหน้าจังเลยนะ แต่ฉันว่าฉันก็สูงพอตัว
แต่ถ้าสูงเหมือนเป็ดเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าปอนเขาจะชอบหรือเปล่า
นี่แก คงมาจากบ้านนอกเหมือนกันสินะ
แล้วเธออะได้ข่าวว่ามาจากบ้านนอกเหมือนกันนี่
ก็แค่เคยอยู่ แต่ตอนนี้ฉันมีชีวิตที่ดีแล้ว และอีกอย่าง สามีของฉันเขาก็รวยมาก ไม่เหมือนแก เกาะปอนกิน แต่ฉันว่านะ คนแบบแก กลับบ้านนอกไปเถอะ
ฉันว่าเธอเก็บคำเนี้ย ใส่สมองเธอดีกว่านะ
แก
รอนานหรือเปล่าครับ
อาปอน มาพอดีเลย
มีอะไรหรือเปล่าก้อย
พอดีว่าเราทำกับข้าวมาฝากอ่ะ เราจำได้ว่าปอนชอบกิน ก็เลยทำมาให้ นี่เราตั้งใจทำมากเลยนะ
ขอบคุณนะก้อย
มา เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บให้เอง อ่ะ ถ้วย ขอบใจมากเลยนะ แต่วันหลัง ไม่ต้อง
ปอนคะ วันหลังก็หัดพาคนในบ้านไปเรียนมารยาทบ้างนะ
ก้อย
ปอนคะ ฉันว่า เรารีบไปกันเถอะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้นานอ่ะ เหม็นขยะเก่าๆ
งั้นเราไปก่อนนะก้อย
คอยดูนะ ฉันจะเอาปอนกลับคืนมาให้ได้
ไปไหนมา
ไปผูกมิตรกับเพื่อนบ้านมา
ผูกมิตรกับเพื่อนบ้าน หรือว่าไปผูกมิตรกับใครกันแน่
อย่างงี่เง่าได้ปะ
ทำไม ตั้งแต่เจอมันเนี่ย ปากดีขึ้นเยอะเลยนะ
ฉันไม่กลับไปกินของเก่าหรอกนะ
ก็ดี อย่าให้รู้แล้วกัน ไม่งั้นแกมันเจอดีแน่
คอยดูนะ ถ้าฉันคืนดีกับปอนได้เมื่อไหร่ ฉันก็ไม่เอาแกไว้เหมือนกัน โอ๊ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ก้อย เป็นไรหรือเปล่า
เอาปอนเองเหรอ บังเอิญจัง
เป็นไรบ้างเจ็บตรงไหนไหม มาค่อยๆลุก
เราเจ็บมากเลยอะปอน คือว่า บ้านก้อยอุปกรณ์อะไรก็ไม่มี ปอนช่วยประคองเราไปที่บ้านปอนก่อนได้ไหม
เราว่ามันดูไม่ดีมั้ง อีกอย่างก้อยก็มีสามีอยู่แล้วนะ
ปอนเป็นห่วงเรื่องนั้นเองเหรอ ปอนไม่ต้องคิดมากหรอก วันนี้เน็ตเขาไม่อยู่บ้านน่ะ อีกอย่างเราก็เป็นคนกันเองทั้งนั้น
แต่ว่า
นะปอนนะก้อยเจ็บมากเลย ก้อยทนไม่ไหวแล้วอะนะ
ไป ค่อยๆนะ
อืม
ทำอะไรกันอะ แล้วนี่เธอเข้ามาในบ้านฉันได้ไง
เออ ก้อยหกล้มขาเลยแพงอะครับ
แล้วทำไมแกไม่ให้ผัวเขาดูแลเอง แกไปยุ่งอะไรด้วย
พี่มาเหนื่อยๆนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้
แหม ฉันก็เห็นว่าคนกันเองทั้งนั้น หวังว่าเธอจะใจกว้างนะ
ฉันน่ะใจกว้างอยู่แล้ว แต่ฉันไม่รู้นะ ว่าผัวเธอจะใจกว้างด้วยหรือเปล่า
นี่ อีบ้านนอก แล้วแกจะสารแหน่ด้วยทำไมฮะ
ทำไมฉันจะสารแหนไม่ได้ ก็นี่มันบ้านฉัน อีกอย่างผัวตัวเองก็มี ยังจะละลิกละลี่มาหาแฟนเก่าอีก ไม่กลัวนรกจะกินกับบานหัวหรือไง
ฉันจะทำตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน แกมาเสือกอะไรด้วย
ฉันจะเสือก
นี่ แกจะทำอะไรฉันนะฮะ คอยดูนะฉันจะฟ้องปอน
แกฟ้องมันให้ตาย มันก็ไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะมันเป็นน้องชายฉันไงล่ะ ฉันว่าเธอรีบกลับไปดีกว่า ก่อนที่ผัวเธอจะรู้ ว่าเธอกับฉันทะเลาะกันเรื่องอะไร
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เดี๋ยว และอย่าลืมเอาคาลามายมาทาด้วยล่ะ จะได้หายคัน ออกมาได้ละ แอบทำไมอ่ะ
พี่ยุ้ย พี่ไม่ทำเกินไปหน่อยเหรอครับ
แค่นี้มันไม่เกินไปหรอกเดี๋ยวจะรอให้ผัวมันมาตีแกก่อนล่ะ
เออไม่เอาไม่เอาครับ ไม่เอา
และฉันขอสั่งเลยนะ ว่าแกห้ามไปยุ่งกับมันอีก เข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าให้ไปยุ่งกับมัน ทำไมไม่ฟังฮะ
ฉันเจ็บนะคุณ
เจ็บแล้วทำไมไม่จำมานี่เลย มานี่ จะหนีไปไหนมา
คุณฉันเจ็บนะ